จะจุ้ม
พี่น้อง มื้อนี้พากันเข้ามาบุญ ฮะ
สบายดีป่าลูกปะเนาะนี่นะฮะ ปะเนาะ
มันบ่มีให้เลือกได้คอยจะเวทอะไรมันบ่มีให้เลือก
สวัสดีป่าลุง
ว่าอย่างนั้นเลย
แกปะเดี๋ยว
มาเดี๋ยวไข่ฮะก็ลุกได้
เดี๋ยว มาไข่นะ
อีพ่อ แล้วว่ามานี่บ่เห็นไผเรากลายไป
อีว้าว
บุญบ้านหน้าบ่ออันนี้บ่กระปุ่นเพิ่นยังคันนี้บ่เนี่ย
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดหวานเอาบ่
เป็นอะไรอืมวางใส่หู
อืมบ่เฮ็ดแจ่วหวานเอา น่าใส่ว่าคือนานมาแท้ เออมาทางนี้บ่ บ่นะ ห่วยมาแว่บุกแล้วมึงดูนี่เขาเอาบ่เลยเงินค้ำกำแก้วกะ <laughs> สายๆให้แม่เบิ่งดูให้แม่ใหญ่เบิ่งดูพูดละเท่าใด พูดละเท่าใดน้ำค้านะ เออเออ
ต่อต่อมีแต่กระปุ้นนี่แล้ว
จะเฮ็ดแจ่วอันนี้บ่แม่
เออไปแจกข้าวปุ้นสามลูกสองสี่ หกแปดสิบสิบสองพี่น้องเอ้ย
เออ สิบสองแล้ว ลากกินอันนี้ไม้หนึ่งเท่าใด
เอากินซะใหม่ตัวใด
ไม่อันไม่
ไม่ตีน
จาม
ไม่จามกินโลด
มาจำนะ
บ่เฮ็ดได้
สิเมื่อคือสิมา
หากะมาฮอดนี่
อย่าพาไปอย่าพาไป
สิลงหวัดบ่
เออสิพาเด็กน้อยไปกินสไลเดอร์
กลางคืนพยายามมันหนาว
มามาค่ะสิกินก็กินกินแต่เล็กน้อยละไปปะ
ข่อยลงไปขายแล้วข่อยมื้อนี้ข่อยสิบ่ลงขายข่อย
ลุยออกแต่หันแม่เสี่ยวแล้วก็พากันย่างต่อ โอ้เขาเจ้างาน พี่น้อง
ดี
ผี ผีล่าสไลเดอร์
เลือดก็หมดบ่มี
ฮะ
เลือดก็หมดบ่มี
บ่มีบ่สไลเดอร์น่ะนะสาย
มีแต่
พามาตะเวนพี่น้องอ้าวเขายังไม่ได้เปิดอยู่เฮ้ยสไลเดอร์เขายังไม่ได้เปิดสุดท้าย
แล้วผมมาตอนกลางคืน
เอามันหนาวกลางคืนกันเนาะ อืม อืมมาไว้ลูกมูเข้ามา มาบี โอ้ยโอ้ย บีจักเดือนละเฮ้ย เอาเฮ้ย เออปีเจ็ดเดือน ป้าเถอะผู้หญิง
ยิงประชากันนั่นแหละ
คือกันกับเฮาแหละผู้หญิงเบิดสองเขาคือยังบ่ขึ้นนี่ว่าสไลเดอร์นะ โอ้มาเว้นโพดเลย
ให้ผลน่ะ
โยกให้มันหนาวค่ะมาผัดมาลุงคุ้งพัวมึงกะ น้ำผู้ชายบ่เฮ้ย <laughs> คือสิพ่อไหวแท้ ผู้เพิ่นย่างหั่นนะ
ได้เลย รอดตาย
หลับตายวะ
แต่โอเค
<laughs> อ๋อแล้วคือดึงเอาสู้ไป สไลเดอร์ยังบ่ขึ้นเลย เอาหยังหยุดเด้อของลินบ่ได้เด้อบ่ได้ไอเดียของลินไปเอาของกินกับขึ้นสไลเดอร์ไปไปขึ้นสไลด์โอ้ยสไลเดอร์กับพอกลางแล้วนี่ <laughs> ขึ้นขึ้นเอาลงลง
ร้อยขึ้นบ่
โอ้โหลดขึ้นตะโพโลกมาขึ้นตะพีขึ้นขึ้นขึ้นแม่พ้น
เออรถใต้ล่างกับปูนี่รถใต้ล่างนี่แหละ
มันยังแดดลูกสไลเดอร์เพิ่นพันกลาง
เอาแล้วก็มึงขึ้นอยู่บ่พ้นลงแม่ มึงเท่าแหละมึงสิขึ้นยังคนเท่าแหละเนี่ยโอเคเออมึงเข้าอยู่บ้านแหละเดี๋ยวนี้เนาะ พายออกอยู่หน้าบ่มีเลย
ผมมึงคือหล่อแต่พลขึ้นเด้อ่าเต้นยองสู้ยองสู้สามคนน่ะเต้นถาเด้อสิไปรอบุญเด้อจะอยู่นำเขาถาเด้อเด้พออยู่นำไม่ได้จังใจเขาเจ้าหนักละบุญพี่น้องมันใกล้เออเบิ่งบอลใครเคยอืมหมวกวอมมีเบิดงานบุญประเพณีพี่น้องบุญกลุ่มเขาบ้านเฮากับอันนั้นกันหักแต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้งานบ่ได้เฮ็ดใหญ่แบบซี่พี่น้องเขาจะมีการคบงานวงดนตรีเขาเจ้าอยู่ในบ้านทางในวัดพู้นอืมสุดนอนเฮ้ยโอ้วอม <laughs> โอ้สุดแล้วพี่น้องรองานวัดพี่น้องอืมต้นนี้ประมาณแรกเกิดอุ้ยลูกข่อยใส่ได้บ่จักนี่นะเออเห็นอยู่เขาว่านะ <laughs> พอได้เนาะอันนี้นะ เจ็ดสิบบาทพี่น้อง แดด เออสไลเดอร์ก็ยังบ่เปิด ได้แต่แย่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่บ่ได้ซื้อดอกส่วนหลายซื้อก็มีแต่ให้ลูก อืมสุดอุ่นๆอันนี้
ไปเอาชุดกระใหญ่ใกล้ที่ได้อยู่ ปีนี้ปีหน้ากันใหญ่ใส่บ่ได้ ยังยิงโน่
มาเบิ่งเฮ้ย
เอาสูตรอันไปใส่มังยาแป้บ่
<laughs>
โอ้ยสูตรมันยาวกว่าคน
เบิ่งเลยจ้ะ เนาะ
เออ
เบิ่งก็ซื้อเฮ้ยบ่ได้เอาดอก อันนั้นแม่ตัวน่ะ
ก็เรียกว่าจะเอาไปเกลือมังยาแป้บ่
<laughs> ไปนั่งพิงแดดมึงอย่าแป้โยมก้นบ่
มันอยากสัตว์
มึงหันอยากสั่น
นี่ ได้สัตว์
ยืนเตียงดึงขาพี่น้อง
เลือกแล้วกูสินั่งห่มถา เลือกแล้วกูสินั่งห่มถา
ลูกกับแม่นะลูกขี้กลัวแล้วนะนะ
ไปเองนี่
เออ ได้ยังแน่ละเลาะนะ
ได้ใช่ได้แต่ขี้ฝุ่นนี่แหละ
อืม บ่เลาะก็ได้ดอกอันนี้นะ
ผิดนี่คืองามๆเงินกับบ่มี เงินบ่หลาย
อันนั้นแม่ผู้อัน นุ่งไปโรงหำโรงเรียนน่ะ
บ่ได้บ่ได้อึดเครื่องไปโรงเรียน
พี่น้อง สิขึ้นบ่เดียว ขึ้นอีพ้นบัดบ่ขึ้นนะมึงไหนผู้เดียวผัดเศร้าพันสองคนผัดสามสิบ มันขับยากยากได้เดียว จ่ายมักเด้งดึงแล้วผัดบ่ขึ้นบัดนี้ สไลเดอร์ยังบ่เปิด
ให้กินหนึ่งก่อน
ไปดิดึงขาไปเสียเงินแล้วมื้อแลงจึงมาขี่ใหม่สไลเดอร์นะ เมื่อยขึ้นบ่รถอันนี้พ้นภาษีว่าแพง สิขึ้นบ่คันบ่ขึ้นละยาได้ เมื่อยถามนั่นนี่ เด้ สามสิบแม่นั่งข้าวเดียวหนึ่งก็สามสิบพันแหละ สู้สิครับเป็นบ่กูยังขับบ่อยากเป็น ขับยากได้มันคัด สิขึ้นบ่พ้น ให้โอกาส ขึ้นบ่รถอันนี้สิจ่ายให้เงินสู้หาแล้ว ยังไม่เรียกให้มานั่นแหล้วนี่ บ่เออพ้นบ่ขึ้น น้องรุดแล้วนะน้องรุดแต่บอสแล้วนะ อันเดียวสามพันสิขึ้นว่าผู้เดียวป้าสิจ่ายให้ครับเป็นบ่กระสันกระเปียกก็ขึ้นกับอีหมูนี่ก็ได้เด้อเออ
อยากกินข้าวกับกูเดี๋ยวลงคนเดียว
เฮ้ยให้อีพ้นกับบักเดียวครับเนี่ยเฮ้ยไปเสียอีกกับบักละลายหนึ่งให้อ้ายครับเอ้ยครับเนี่ยลูกเออให้เขาเจ้าลองครับเบิ่งเนี่ย
เอาลง
โอ้ยเอิ้นยากเธอเด้พ้นเอ้ยมาขึ้นนะแม่ลูกสิขึ้นผู้เดียวบ่อ่ามันจะขึ้นโลดขึ้นโลด
อ่าน้องตกได้อย่าพินแห้ง
ขอตามหลังมันไม่เฮ้ยบักเดียวนะมันครับบ่ได้เป็นแน่นะ <laughs> ฮะ
ครับไปพี่
นั่นได้บอก
ฮะแหละเขาขับมันขับยากฮะแหละ
ครับไปพู
ไปพูน
ไปทางใดกันเลยมันเขาเบรกเขาเบรกนั่นแหละ
อยากขึ้นน้ำเขานี่นะนี่ผู้น้อยนี่ประซักมามั่มอยู่สุดท้ายสองคนก็ได้ขึ้นพี่น้อง <laughs> เอาตีนขึ้นเด้อน้ำงูครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ถ้าดิน
ห้าสิบบาทเพื่อนนี่นะ
ถ้าถ้าหนาแห้งหนึ่ง
เอาสไลเดอร์สีกลางเลยบิดบิดพ่อพ่อหมูพ่อพ่อ
ถ้าดินเรียวนาดาไลเดอร์เดอถ้าเรียวนาดาไลเดอร์เดอร์โน่
โค้งโค้งโค้ง ไปไปไป บิดไป
แต่แต่โน่จำนาดา
คอยคอย แม่ระวังน้ำอยู่นี่นะ
จำมาดา
มันสิตำเรานั่นอ่ะไปไปนี่
จำมาดาโลดา
เฮ้ยมันคอยบ่อยมันเข้า
อีน่าไร
อ่าคอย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 อย่าติ้งเอ้ยอีน้องอย่าติ้งหยุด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 น้องสิตกหยุดหยุดหยุดใช้แรงบางทีไอ้พ้นนะ
น้อง
เขาก็เปลี่ยนกันครับอยู่
น้องฮาลินี่น้อง
ไปบีบีบีไปไปมันจะเป็นเวลานี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยใส่โอ้โอ้โอ้มุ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 คอยคอยไปบิดไปบันนี้ไปเลย
แพ้ไหน
อย่าแห้งอย่าแห้งมุมุอย่าแห้งพอพอแม่เอาน้องลงก็น้องอยากลงนี่น้องอยากลง
เอาใจ
คอยบิดเด้อคอยบิดเด้อลูกเด้อคอยคอย
โอ้ยไปขับให้โม่ได้นี่
คอยเด้อลูกเออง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 อเออบิดไปตามเพิ่นเด้อตามเพิ่นเด้ออังโค้งโค้งจอยเบิ่งลูกนะเฮ้ยขี่ไปลูกไปเออมันขี่เป็นว่ะตามอ้ายเด้อไปไปเลยไปเลยขี่ไปเลยเออไปไกลๆคอยเด้อลูกเด้อคอยเด้อเบิ่งรถเด้อโง่มาโง่มาโง่ไปผูเออโง่มาเออโง่เออโอ้มันขี่เป็นเลยอ่าเธอมันขี่เป็นล่าสุดพี่น้องหวังว่าคือจะบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะตอนนี้อ่าสไลเดอร์ขึ้นแล้วพี่น้องสไลเดอร์เด็กๆขึ้นแล้วพาลูกมาเที่ยวงานวัดพี่น้องงานบุญงานวัด อีน้อย ย่าน ย่านบ่ลูกย่านบ่อ๋อเปื้อนบ่ได้เบิ่งกินยังนะ แล้วย่านบ่ลูก โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น ไปบ่ หึ ใส่เออพ้นเสียเดียวเด้ พ้นเดียวเอ้ยหมูเอ้ยผู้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 เขาไล่กันผู้ เพลงขึ้นเลยพี่น้องก็สิได้ไปก็เด้อพี่น้องเด้อจบคลิปอยู่บ่เด้เนาะ